น้องๆน่ารักทุกคนเปล่า น่ารัก ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเนาะอุ้ยสแตนปีนี้สวยเนาะดูสิ สีเหลืองทำไมแหว่งอะลูก
คนน้อยค่ะได้ห้องกิฟสองห้อง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค วันนี้วันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ อืม ก็วันนี้พี่มีโอกาสมาแก่นนครนะคะ ก็ดีใจมากแล้วก็ อยากจะเชิญชวนน้องๆไปคอนเสิร์ตนะ ที่ตลาดนัดต้นตาลไหนใครจะไปบ้างยกมือหน่อย
ไม่มี
ไม่มีบัตรฟรี เออ เยี่ยมมากโอเคน่ารักมากอย่างนี้แหละได้เกรดสี่เดี๋ยวถ้าใครไปนะคะพี่จะบอกอาจารย์ฉัตรชัยนะคะ ไม่ต้องตัดผมโอเคไหม เอ๊ ดีมากอาจารย์ว่ารับทราบใครไปมาติ๊กชื่อแล้วก็ไม่โดนตัดผมทั้งชั้นเรียนเลยนะคะน่ารักค่ะก็วันที่วันที่สามที่สี่ที่ตลาดนัดต้นตาลนะคะ ก็ไปเป็นกำลังใจให้พี่แล้วก็เพื่อนๆนะคะพี่พี่ เอ เอฟ เก้า อีกสิบเอ็ดคนด้วยนะ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีของโรงเรียนนะคะ ถูกทำให้ถูกกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ ไอ้ผมยาวซอยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตัดให้เท่าติ่งหูให้มันถูกระเบียบเนาะตุ้มหูใหญ่ๆก็ไม่ต้องใส่ถุงเท้าสั้นก็ให้มันถึงข้อกระโปรง
พี่เนททำตลอดเลย
ลงมา
พี่เนททำเองค่ะ
เออน่ารักที่พูดมานั้นพี่ทำผิดหมดเลย ก็ไม่ต้องเอาแบบอย่าง ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะก็ขอให้น้องทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ อาจารย์ทุกคนมีความสุขด้วยละกันค่ะยังไงถ้ามีโอกาสเนี่ยจะมาเยี่ยมแก่นนครบ่อยๆนะคะ อันนี้รุ่นน้องมไหนกันบ้างเหรอคะ โอ้โหออทั้งนั้นเลยอ่ะคงจะไม่ทันพี่หรอกเนาะพี่แก่แล้วแหละจบม หก ไปแล้วยังไงก็รักแต่ดำทุกคนนะคะ บ๊ายบาย อ้าว ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เร็ว ดังกว่านี้ อ้าวหนึ่งสองสามดัง